จิเหวยจินสัวมาแล้ว
ฮะ
จิน
จิสัว
จินสัว
คุณหนู
จินสัว
คุณหนู นึกไม่ถึงว่าจะได้พบท่านอีก
เออคังช่วยเจ้าได้ เขาช่วยเจ้าจริงๆข้ากลัวเหลือเกินว่าพวกเขาจะหาเจ้าไม่พบ
จินสัว เราตกลงกันไว้ว่าถ้าหาเจ้าไม่พบนะเราจะไปมองโกด้วยกันตามหาเจ้าไปเรื่อยๆไม่ปล่อยให้เป็นลำบากคนเดียวแน่
เสี่ยวเยี่ยนจือ ดีจังเลยข้าได้มาฟังเสียงบ่นของเจ้าอีกแล้ว ข้าดีใจจังเลย
ทำไมสะบักสะบอมอย่างนี้ล่ะรีบไปอาบน้ำอาบท่าก่อนจะได้เปลี่ยนชุดใหม่นะ พระสนมเสียงท่านก็อยู่นี่เหรอ
เราจะไม่มีพระสนมองค์หญิงองค์ชายและองครักษ์อีกแล้ว เราจะเรียกชื่อกันและกันเท่านั้น พวกเจ้าน่ะช่วยดูให้นางหน่อยนะ นางน่ะมีแผลทั้งตัวเลย ทหารน่ะมันชั่วช้าจริงๆ ทั้งเฆี่ยนตีและยังรังแกนางอีก
ข้าจะฆ่าพวกมันซะพวกเจ้าแก้แค้นให้จินสัวหรือเปล่าล่ะ
แก้แค้นสิรายงานสนุ่มไปเลย
โชคดีนะเข้ายาทาแก้บอบช้ำมาด้วยรีบไปอาบน้ำจะได้ทายาเถอะนะ จินสัวเดี๋ยวข้าใส่ยาให้นะ
จิเหวย ยังมีสร้อยคอของเจ้า ข้าชิงมาจากทหารที่เอาของจินสัวไป แม่เจ้าเหลือไว้ให้ เจ้าก็เก็บไว้เองดีกว่านะ
เออคัง ขอบคุณที่ช่วยจินสัวมาได้ใจของข้าก็ถือว่าหมดห่วงสักที